ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກັບສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານ ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງແม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ
อยากให้ลองๆ เบิ่งนะแม่เด้อ อันนี้ตาม
กับสวัสดี FC ทุกๆ ท่านเนาะ
เพิ่นดีหั้นแหละไป อันนี้นะ เพิ่นดีเพิ่นนั้น ถือว่า
เพิ่นมาขายยาสมุนไพรพี่น้อง
อีแม่ยังบ่หนักเท่าพ่อเออยู่สุขุมมาหั่นลาวหั่นนะ ผู้ที่ลูกไปปัวลาวอยู่สุขุมมาหั่นหวา
บ้านใด
เด้อแม่ ก่อนสิเข้าอันนั้นดอนตลาด
อยู่ไทยบ่
อยู่ลาวเฮานี่นะ ใกล้สิฮอดดอนตลาด มันมีบ้านหนึ่งแวะลงไปซ้ายมือหั่นนะ บ้านแรกนั่น
แขวงใดหั่น
แขวงจำปาสัก เดี๋ยวนี้หั่นลาวดีเลย ไปโฮงหมอจนบอกมานอนพักอยู่เฮือนละ ถือว่าเอาบ่ได้ละลาวหั่นนะ เป็นจั่งบุญแม่เอ้ย ลาวดีหั้นนะ แต่ลูกก็ว่าเสี่ยงปัวเบิ่งละ ครอบครัวมันก็เห็นดีพร้อมเพรียงกันละ ไปกินเบิ่งชุดหนึ่งก็โยบอีหลีลาวหั่นนะ ลาวเป็นหนักกว่าแม่นี่เด้ ทีแรกกันไปหาหมอแล้วเขาเจาะของลาว ไปเจาะแล้วมันพืดขึ้นเปื่อยบัดนี้ อันนี้นะ เปื่อยเป็นวงมนเลย ได้เอาอันนั้นผ้าขาวติดไว้เลย ลาวหั่นนะ
ปู่ที่ลาวบอกเจ้า ลาวคือบ่ได้มานำ
บ่ได้มาแล้ว ลาวอยู่เฮือนลาว นี่นะ เฮือนพ่อใหญ่ลาวสักลายเต็มกลางหลังกระตนกระโต
เออ นั่นแหละ ลาวคือบ่มานำ
รถข้อยก็จอดอยู่เฮือนลาวหั่นเด้ ข้อยก็เข้าย่างมาแวะหลิ้นแวะถามเบิ่งนั่นแหละ ยาหลวงยาหยังกินควบคู่กันได้เด้อ อันนี้บ่ห้าม บ่เป็นหยังดอก อันนี้นะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นยาต้านเชื้อแก้ปวด กินควบคู่กันได้กับสมุนไพรตัวนั้นหั่นน่ะ อยากให้แม่กินลองเบิ่งนั่นแหละ ยามมาฮอดเสียนะ คันว่าเอื้อยว่าแพงว่าหยังก็ลมเบิ่ง บางเทื่อน้องซ่อยเหลือได้ บ่ว่ากันดอกเด้อ เรื่องเงินทองหั่นน่ะ ยินบ่เอื้อย น้องหลุดซ่อยเหลือแม่ได้อยู่ บ่ว่ากัน อันนี้นะ ขอแต่ให้แม่ดีหั่น พวกข้อยก็ดีใจ
หากคือแพงแท้ สูตรหนึ่ง 8,000 บาท สิเอามาแต่ไส
เอื้อยเบิ่งตัวยาก่อนบ่เอื้อย น้องสิเอามาให้เบิ่ง น้องก็บ่ได้
บ่ บ่เบิ่ง ลูกบ่ทันว่า
ลูกชายเพิ่นยังอยู่ 7 วัน ยัง 7 วัน 8 วัน ยังกักโต
อยู่ไทยพุ้น
นะ กักโตในสวรรค์นี่
มาแต่ไทย
ซุมเฮายังว่าเฮาบ่มี ไปหาหมอนั่นแม่นว่าเว้า 32 เทื่อแล้วไปจักคันแม่นนับ
เป็นแสนละ
ปัวแม่นี่นะ เป็นจั่งซั่นแหละ เห็นบ่
จนบ่มีเงินเลยจั่งว่า รอเขามา 7-8 มื้อเจ้าจั่งมาใหม่
ข้อยสิได้ลงไปส่งเครื่องมันอยู่พุ้นละ ทางเมืองโขงพุ้น เพราะว่าเข้ามานี่เป็น 3-4 คืนแล้ว พักอยู่ปากซ่องมานี่
โทรหาดอก
โทรใส่ก็ได้
เช้าหั่นแหละ
แม่นๆ มันก็บ่แพงดอกส่ำนี้ ข้อยว่าน่ะ คุ้มค่าแล้วแหละ
อันแรกคันเซาเนาะ
มันบ่ได้แพงดอก
เท่าไรก็ซื้อ
แม่น แม่น ລູກກໍເຮັດສຸດຄວາມສາມາດແລ້ວແຫຼະເດີແມ່ເດີ ລູກແຕ່ງຢາໃຫ້ເຈົ້ານີ້ ລູກກໍຊິເຮັດສຸດຄວາມສາມາດເລີຍ ໃຫ້ແມ່ດີຫັ້ນແຫຼະ.
ຊິໂທຖາມອ້າຍກ່ອນ. ຊິໂທຫາເຈົ້າ.
ເດີ ນີ້ ເບິ່ງ ມື້ອື່ນນີ້ຂ້ອຍຈະໄດ້ລົງໄປສົ່ງຢາເພິ່ນຢູ່ຫຼັກ 35 ນີ້. ມື້ຮືເຊໂນ ຊິໄດ້ພັກຢູ່ນີ້ປະມານ 2 ມື້. ຈຶ່ງຢູ່ເຊໂນເຮົານີ້ ເພາະວ່າຊິໄດ້ຝາກຢາເຂົ້າໄປໃຫ້ເຈ້ກຶມ ທາງອັນນັ້ນພຸ້ນ ເມືອງຊົນເຮົາ ຢູ່ທາງອັນນັ້ນ ເຊໂນເຮົານີ້ ມັນກໍມີຜູ້ໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາຢາປົວແມ່ດອກລົງ. ມັນມີເຈ້ກຶມຢູ່ຫັ້ນນະ ເຈ້ກຶມກໍຢູ່ເຊໂນນີ້ເນາະ. ຮູ້ຈັກເພິ່ນບໍ່ຜູ້ນັ້ນ?
ເຮົາບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ຈັກເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຍິນໃນໝໍລຳ.
ແມ່ນ ແຕ່ກ່ອນກໍປະກາດອອກໃຫ້ເພິ່ນທາງວິທະຍຸໃຫ້ເພິ່ນ ເພິ່ນເອົາຢາປົວຕາໄວ້ລົງ.
ບໍ່ ຄັນແມ່ນວ່າລາວມາເນາະ ປຶກສານຳລາວ ຄັນແມ່ນລາວມາ ຊຸມເຮົານະເບິດເງິນເບິດຄຳແລ້ວ. ເພາະວ່າເຮົາໄປຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍບ່ອນແລ້ວ.
ແມ່ນໆ.
ຈົນບໍ່ມີຮອດເງິນ.
ນັ້ນຈະໄປກິນເຊົ້າ.
ນັ່ງເຝົ້າກັນແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເບິ່ງເອົາລາວຫັ້ນນະ. ເຮັດໄປທາງໃດເຮົາບໍ່ເຫັນກໍເຮັດໄປທຸກຢ່າງ ເສຍເຄາະໄປ. ແມ່ນບໍ່ລະ? ບໍ່ວ່າກັນດອກອັນນີ້ຫັ້ນນະ. ເປັນແບບແມ່ໃຫຍ່ ລູກຢາກແນະນຳໃຫ້ໃຊ້ໂລດແຫຼະ ເປັນມີແຕ່ສະໝຸນໄພຕໍ່ຕ້ານກັບ ອັນນີ້ເພິ່ນຊິເອີ້ນວ່າກ່ຽວກັບມະເຮັງຕ່ອມນ້ຳເຫຼືອງເດ້ ຂັ້ນຕໍ່ໄປ ອັນນີ້ຫັ້ນ. ຖ້າເປັນໂຕນີ້ຫັ້ນນະ ຫຼາຍຄົນເປັນ ບໍ່ແມ່ນມີແຕ່ແມ່ດອກເປັນອັນນີ້ນະ. ແຕ່ເປັນແລ້ວບາງຄົນໄປເຈາະໄປຫຍັງແລ້ວ ໂອ້ຍ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເຮັດເດີ ອັນນີ້ເດີ ຂ້ອຍບອກກ່ອນລ່ວງໜ້າແລ້ວແຫຼະ.
ບໍ່ ໂຕເພິ່ນເປັນນະ ມັນແວບໄປແລ້ວນະ. ແວບໄປແລ້ວ ແຕະກີ້ມັນຊິໄຂ້ຂອງນອກແຂງແນກຢູ່.
ກິນໄຂ່ກິນໄກ່ນີ້ແຮງຂຶ້ນອີກນີ້ ແມ່ໃຫຍ່ບໍ່ໄດ້ນອນໂລດນີ້ ໜໍ່ໄມ້ໜໍ່ຫຍັງນີ້.
ເອີ ໜໍ່ໄມ້ຍັງບໍ່ໄດ້ໃຫ້ກິນ.
ເຈົ້າຢ່າໄປໃຊ້ໝໍນະ ທຳມະດາກໍແນະນຳໃຫ້ແມ່ແດ່ໄປໂຮງໝໍນະ. ແນະນຳໃຫ້ເພິ່ນໂຕໃດມັນຜິດມັນຫຍັງ ອັນນີ້ບໍ່ບອກບໍ່ຫຍັງ ຊີ້ນນີ້ໃຫ້ກັນນີ້ຜິດນີ້ນະ. ອາໂຫຼ ອາໂຫຼ ອ້າວ ບໍ່ເວົ້າບໍ່ວ່າຫຍັງຊັ້ນ. ເອົາ ຊັ້ນເດີ ເປັນຈັ່ງໃດກໍປຶກສາກັນເບິ່ງເດີ. ເອົາ ຊັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ໄປກ່ອນ.
ແລ້ວຊິໂທຫາ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໃຫ້ລຸງມາຊະກ່ອນ 7-8 ມື້ກ່ອນ.
ໂທໃສ່ຂ້ອຍກໍໄດ້ ຂ້ອຍມີແອັບມີຫຍັງແລ້ວກໍຂ້ອຍໂທເອົາເບີແອັບຂ້ອຍ ເອົາຕົວຢາ ຖ່າຍຕົວຢາສົ່ງມາເບິ່ງ ຝາກມາໃຫ້ນີ້ກໍໄດ້ ໄປເອົາຢູ່ຂົນສົ່ງນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອີ ຄັນວ່າຊິປິ່ນປົວນະ.
ໂດຍ.
ວິທີການກິນກໍຊິຂຽນໃສ່ຂ້າງກ່ອງນັ້ນໃຫ້ເລີຍ.
ໂດຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ว่าเป็นไปนั่น
อาการของยายกับพี่น้องเอ้ย สิบ่ไคแน่บ่
มื้อนี้วันศีลเนาะ
แม่น
มื้อวันเสาร์ หรือวันอาทิตย์ 2 ค่ำจั่งเฮ็ด วันอาทิตย์
เฮ็ดแล้วก็แล้ว
วันเสาร์ เอาเบอร์อื่นบ่ เอาเบอร์อันนั้น
เฮ็ดให้
นั่นนี่
เพิ่นน่ะอยากกินฮีดกินหยัง เฮ็ดไปเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โทรหา
เฮาก็สิเฮ็ด
พ่อแขวนเด้
ให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซาเนาะ
ให้เรานั่นเอา อันนั้นไปสุดแล้วหายสุดซีน
สุด
ซีน
สุดซีน
ซีน ซีน มาเฮ็ดฮีดให้เจ้า
เอาก่อน ไปก่อน
เอา
เฮ็ดให้มันแล้ว เจ้าเอากับตาโจมยังมันกินฮีด เจ้าเอากับอีตายังมันกินฮีด
ให้เขามาเช่าบ่ได้
เอากับอีตานี่ได้
แม่นความมันแหละ
สิฆ่าหมอบ่
บ่เซาเลยสิฆ่าหมอแล้วพี่น้องเอ้ย คนเจ็บ
เว้าคือบ่
หาเห็นบ่ ยายรับบ่เชื่อ หากไม้พี่น้องเอ้ย มัดหนึ่ง 8,000 ปลายกว่าบาท เป็นหากไม้หรือเป็นยาสมุนไพรนี่แหละ
เขาบ่บักมุดบักบอก บ่อยาก บักเอายาให้เจ้า เจ้าเช่า เช่า เช่าของเจ้า
นายหมอจ้ำ
เอาเงิน
หมอจ้ำมันบ่ทัน
ไผจ้ำบ่ทัน
คำบ่ทันตามจันยา
ใบน้ำนะ
บ่ละ ข้างเฮือน
โอ้ย ใบของแหล่เลย
แม่ใช่ไหม
เอาบักแหล่แล้วคอผัวสบาย
ที่เฮือนนั่นผู้ เฮือนผู้นั่งที่นี่เขาบอก
เออ
เฮ็ดเบิดทุกอย่างนั่นแหละ
โทรบอกให้ไผเว้าให้เนาะ
จันยา
จะบอกเลยบ่
บ่ได้บอกแล้วเจ้าได้เบอร์บ่แม่นบ่
เนาะ
หมอจับหักสิได้อยู่บ่สิไข้
อ้าว โทรถามมัน ราคางัวบ่ เขาค่างัวก็ได้แล้ว
แบบสูตรนั่นแบบแม่นๆ
บอกเอาแก้วฮะ แก้วก่อนนี่
เออ
โทรหาลาวเพิ่นเช้าก็ไปเอา ก็เว้าผู้เฒ่าสองสามคน
พี่น้องบ้านเฮานี่แหละ ผู้เฒ่าผู้ใหญ่
ก็ได้แล้ว
เฮ็ดเบิดทุกอย่างหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ดีแต่เซาเนาะ ขอให้ยายส่วงยายเซาเด้อ ให้หายพยาธิโรคาก็ให้วิดให้ว่าง บ่ให้เจ็บให้ปวดว่าซั่นซะ ความเจ็บก็ยังเจ็บส่ำเก่าบ่ยาย
เจ้าอยากลงอยู่กะล่างอยู่บ่
อยากลง
ลงแล้วเตียงเขาหามไปเบิดแล้ว
เทพื้นเนาะ เทอยู่กะล่าง
เทก็มาแล้วยาย เฮาว่าสิปัดหยองปัดใยให้เจ้าอยู่ เฮาว่าสิลงปัดใยปัดหยังอยู่จักหน่อยนี่ เฮาสิลงไปทำความสะอาดจักหน่อยนี่ เฮาสิปัดใยได้น้ำเข้า สองมื้อก็สิบ่ได้บ่ มันก็สุ่มแล้วเนาะเฮ้ย มันก็มาลงแล้วเนาะ
เทแต่เช้า ตอนแลงก็เหยียบได้
อ่ะ
เทมีสิบ้างล่ะ
มีหั้นแหล้ว
ก็ต้องสั่งมาแล้วยาย
มี
เทมีชายล่ะ
โอ้ย เพิ่นคิดว่าเงินสิเอามาแต่ไส เทบ่มีหินบ่มีทราย ลาวอยากลงตารางพี่น้องเอ้ย ขี้ง่ายนั่งเหี่ยวง่าย ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ แม่นนั่นแหละเนาะ ไปเบาไปหยังก็ง่ายพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้บืนขึ้นบืนลงหัวกันไดนี่
เทให้ดอก
หาเขาเจ้าหั้นแหละ บ่ได้จ้างเงินจ้างคำดอก หาเขาเจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เออ เจ้าดี เจ้าเศร้า
เพิ่นว่าเพิ่นยาพี่น้องเอ้ย กินเมื่อยกินแล้วก็ยังบ่เซาเนาะยาย ก็ยังละสมุน แม่นแม่นแม่น
แล้วเบิ่งสิไปเอาเบอร์ตาแก้วโทรหาลาวก่อน โทรถามลาวก่อนเด้อว่าลาวขาง่วงเลย
เฮ็ดเบิดทุกอย่างแล้วเอ้ย
เช้า สั่งลาวไปเอาแต่เช้า
พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิลำลาพาจากไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมแม่น้องแก้มบุ๋มหั้นแหละพี่น้อง ส่งกำลังใจเข้ามาหลายๆ เด้อ สบายดี